มาพร้อมกับกลิ่นอายของภาพยนตร์แนวตำรวจแหกคอกยุค แปดสิบ พร้อมแหกกฎทุกข้อเพื่อตามล่าเหล่าวายร้าย โดดเด่นด้วยการออกแบบ character ของตัวละครหลักให้เป็นนักสืบรุ่นเฮฟวีเวทต่อยก่อนถามทีหลัง มีร่างกายแข็งแกร่งราวกับรถถัง ทุกครั้งที่ตัวละครเหวี่ยงหมัดออกไป สามารถสัมผัสได้ถึงความหนักหน่วงรุนแรง แม้จะเป็นความบันเทิงแบบสูตรสำเร็จ แต่มันก็เป็นสูตรสำเร็จที่มันสะใจได้ทุกครั้งที่ตัวละครออกหมัดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรก นักสืบมาซอกโดต้องเดินทางไปยังประเทศเวียดนาม เพื่อรับตัวนักโทษคนหนึ่งกลับมารับโทษที่เกาหลีแต่แล้วเขาก็กลับพบครับว่านักโทษคนนั้นพัวพันกับคดีลักพาตัวและคดีฆาตกรรมมากมาย มาซอกโดจึงต้องสืบคดีและตามจับวายร้ายตัวจริงของคดีให้ได้ เรียงกันตามตรงแบบไม่ต้องอ้อมค้อมนะครับว่าด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่คอภาพยนตร์จากแดนโสมเท่าไหร่ครับ จึงทำให้ผมเนี่ยแทบไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง The Roundup เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผ่านเข้ามากระตุ้นต่อมความอยากของผมก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง The Roundup ทำรายรับอย่างถล่มทลายในประเทศเกาหลี พร้อมกับมียอดขายตั๋วแซงภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Parasite เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเมื่อได้รับชมจบเนี่ยผมก็ได้ค้นพบครับว่าภาพยนตร์เรื่อง The Roundup เป็นหนังที่บันเทิงกว่าที่คิดและก็มีดีในแบบฉบับของตัวเองเช่นกันครับ สิ่งแรกที่ต้องบอกผู้ฟังทุกท่านก่อนเลยก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Roundup เนี่ยเป็นภาพยนตร์ภาคต่อนะครับ โดยภาพยนตร์ภาคแรกนั้นมีชื่อว่า The Outlaw ออกฉายในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งผมเนี่ยไม่เคยรับชมครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ แต่การที่เราไม่ได้รับชมภาพยนตร์ภาคแรกเนี่ยมันย่อมส่งผลกับภาพยนตร์ภาคต่ออยู่บ้างเหมือนกันครับ โดยเฉพาะในแง่ของการทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครหลัก รวมถึงเหล่าตัวละครสมทบที่พาเหรดกันมาขึ้นจอมากมายนะครับบางตัวละครเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่มีที่มาที่ไป แต่กลับถูกพูดถึงในเรื่องเนี่ยราวกับว่าพวกเขามีปูมหลังร่วมกันมาก่อน ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยอาจจะถูกเกริ่นเอาไว้ในภาพยนตร์ภาคแรกก็เป็นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามภาพยนตร์เรื่อง The Roundup มีความเป็นภาพยนตร์ stand alone อยู่พอสมควรนะครับ กล่าวคือมันไม่จำเป็นต้องพึ่งขาของภาพยนตร์ภาคแรกขนาดนั้น และมันยังคงสื่อสารเรื่องราวของตัวเองได้อย่างครบถ้วนครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Roundup มาพร้อมกับกลิ่นอายของภาพยนตร์แนวตำรวจแหกคอกยุค แปดสิบ อย่าง Dirty Harry Lethal Weapon หรือกระทั่ง Cobra ที่ตัวละครหลักเนี่ยมักจะต่อยก่อนถามที่หลัง แล้วก็พร้อมแหกกฎทุกข้อเพื่อตามล่าเหล่าวายร้ายในเรื่องนะครับ ซึ่งหากมองในจุดนี้เนี่ยภาพยนตร์ก็ค่อนข้างเป็นสูตรสำเร็จอยู่พอสมควรครับ แต่สิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Roundup แตกต่างก็คือ การออกแบบคาแรคเตอร์ของตัวละครหลักอย่างมาซอกโด ให้เป็นนักสืบรุ่นเฮฟวีเวทครับ เขามีร่างกายแข็งแกร่งราวกับรถถัง พร้อมพุ่งชนแล้วก็หักซี่โครงเหล่าวายร้ายอย่างไม่ยำเกรง อีกทั้งยังมีพละกำลังมากเกินคนทั่วไปอีกด้วยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเจ้าตัวเนี่ยก็กลับมีอารมณ์ขัน ซุ่มซ่าม แล้วก็เป็นคนที่หัวขบถต่อระบบการทำงานอันเชื่องช้า โดยเสน่ห์เฉพาะตัวของตัวละครนี้เองครับ ที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยทั้งหัวเราะ และก็ร่วมสะใจไปกับเขาจนตลอดรอดฝั่งครับ บทภาพยนตร์ของ The Roundup นั้นไม่ได้โดดเด่นหรือว่าแปลกใหม่เท่าไหร่นัก มีความไม่สมเหตุสมผล และก็ความบังเอิญจนเกินเหตุให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ขณะที่คดีความของหนังเนี่ยก็ไม่ได้ลึกลับซับซ้อน หักมุม หรือว่าถูกชูโรงให้เป็นรสชาติหลักในการติดตามแต่อย่างใดครับ และแน่นอนว่าตามสูตรสำเร็จของภาพยนตร์แนวตำรวจหัวขบถ ตัวละครหลักเนี่ยย่อมไม่ได้รับผลกระทบจากการแหกกฎของตัวเองสักเท่าไหร่นักอยู่แล้วนะครับ ภาพรวมของเรื่องราวจึงเกิดขึ้นและก็จบลงอย่างง่ายๆ และก็ขาดความระทึกทางอารมณ์ไปสักหน่อยครับ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ การร้อยเรียงเรื่องราวเข้ากับฉากแอคชั่นได้อย่างพอดิบพอดี หนังเนี่ยไม่ได้บู๊ระห่ำจนเลี่ยนนะครับ แต่ก็ไม่ได้น้อยถึงขนาดกินไม่อิ่มเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้บทภาพยนตร์ยังทำหน้าที่ในการแนะนำตัวละครได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะนอกเหนือจากตัวละครหลักอย่างมาซอกโดแล้วเนี่ย ผู้ชมไม่อาจรับรู้ถึงบริบทรอบข้างของเหตุการณ์ในเรื่องได้เลยครับ ทั้งในเชิงของรูปคดี และก็แรงจูงใจต่างๆในการก่อเหตุ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยมันส่งผลโดยตรงถึงตัวละครวายร้ายของเรื่องอย่างคังแฮซาง ซึ่งถูกดีไซน์คาแรคเตอร์ออกมาได้อย่างโหดเหี้ยมและก็น่าเกรงขาม แต่น่าเสียดายครับที่ภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้มอบแรงจูงใจหรือว่าปูมหลังใดๆให้กับตัวละครเลย คังแฮซางจึงกลายเป็นเพียงตัวละครวายร้ายที่ขาดมิติ และก็มีดีที่ความโหดอย่างไร้เหตุผลเท่านั้นครับ ภายใต้ความสูตรสำเร็จของภาพยนตร์นั้น The Roundup สามารถสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ด้วยความฉูดฉาดหลากหลายครับ ด้านหนึ่งคือฉากแอคชั่นของมาซอกโด ซึ่งเน้นการต่อสู้ด้วยร่างกายอันแข็งแกร่ง ดุดัน ทุกครั้งที่ตัวละครเหวี่ยงหมัดออกไปเนี่ย เราสามารถสัมผัสได้ถึงความหนักแน่นรุนแรง และก็สาแก่ใจเหลือเกินนะครับ เมื่อเห็นเหล่าวายร้ายเนี่ยต้องศิโรราบให้กับความแข็งแกร่งของเขา อีกด้านหนึ่งก็คือความรุนแรงจากตัวละครวายร้ายอย่างคังแฮซาง ที่เน้นการสังหารโหดด้วยมีดและก็ของมีคมทุกชนิด ซึ่งเป็นอาวุธที่สร้างความทรมานได้อย่างแสนทารุณมากๆ และก็สามารถสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ชมได้ แม้จะไม่ได้มีภาพของการฟันกันจะๆเลยก็ตามครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือความตลกขบขันที่มาได้อย่างถูกที่ถูกเวลามากๆทั้งความตลกจากสถานการณ์ character ของตัวละคร หรือบทพูดจิกกัดแบบแสบๆคันๆครับอย่างไรก็ตามด้วยความที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกวาง character ให้มาซอกโดนั้นเก่งเกินจนแทบจะไม่มีทางพ่ายแพ้เนี่ยมันจึงทำให้ฉากแอคชั่นในหลายๆฉากไม่ได้สร้างความลุ้นระทึกหรือว่าชวนให้เอาใจช่วยตัวละครได้มากเท่าไหร่นักครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่อง The Roundup เป็นภาพยนตร์ที่สามารถรับชมได้อย่างสนุกเพลิดเพลินครับนักแสดงนำอย่างมาดงซอกสร้างเสน่ห์ให้กับบทบาทตำรวจรุ่นเฮฟวีเวทที่พร้อมจะหักซี่โครงเหล่าวายร้ายได้อย่างยอดเยี่ยมมาพร้อมกับฉากแอคชั่นแบบดุดันหนักหน่วงผสมผสานกับเสียงหัวเราะได้อย่างลงตัวครับโดยแม้จะเป็นความบันเทิงแบบสูตรสำเร็จแต่มันก็เป็นสูตรสำเร็จที่มันสะใจได้ทุกครั้งที่ตัวละครเนี่ยเหวี่ยงหมัดออกไปใส่วายร้ายเลยทีเดียวครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรกที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การรักษาชีวิตของประชาชนสำคัญกว่าการรักษาหน้าของตำรวจ แม้จะวางตัวเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้แบบเต็มขั้นนะครับแต่ภาพยนตร์เรื่อง The Roundup ก็ได้สะท้อนความจริงอันน่าเจ็บปวดของสังคมเอาไว้เหมือนกันครับ ตัวหนังเนี่ยเริ่มต้นด้วยการที่นักสืบมาซอกโดต้องเดินทางไปยังประเทศเวียดนามเพื่อรับตัวนักโทษคนหนึ่งครับซึ่งนักโทษคนนี้เข้ามอบตัวพร้อมกับแสดงเจตจำนงครับว่าเขาอยากจะกลับไปรับโทษที่ประเทศเกาหลี แต่คนร้ายดังกล่าวเนี่ยกลับมีท่าทางผิดสังเกตจึงทำให้มาซอกโดตัดสินใจสืบค้นความจริงนะครับก่อนที่เขาจะพบว่านักโทษคนนี้ยอมมอบตัวเพื่อจะหลบหนีจากอันตรายที่โหดร้ายกว่าครับ มาซอกโดจึงเริ่มสืบค้นความจริงให้ลึกขึ้นแต่ทันทีที่เขาเหยียบเท้าเข้าสู่ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอำนาจของตำรวจอยู่ในมืออีกต่อไปครับเขาทำได้เพียงแค่ขอความร่วมมือจากทางการเวียดนามพร้อมกับแอบสืบคดีไปอย่างลับๆเท่านั้นแต่เมื่อยิ่งสืบก็ยิ่งค้นพบความจริงอันสกปรกเมื่อคดีเล็กๆคดีนี้เนี่ยกลับพัวพันกับคดีลักพาตัวและคดีฆาตกรรมมากมายซึ่งทั้งเหยื่อและก็ฆาตกรเนี่ยล้วนแต่เป็นคนเกาหลีทั้งสิ้นนะครับด้วยเหตุดังกล่าวทำให้ทางการเวียดนามเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรกับคดีนี้เท่าไหร่นักนั่นจึงทำให้คนเกาหลีที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามตกเป็นเหยื่อของการลักพาตัวอยู่มากมายทีเดียวครับ นักสืบมาซอกโดเนี่ยคิดแต่เพียงว่าเขาต้องการจะปกป้องประชาชนเกาหลีจึงทำให้เขายอมแหกกฎหมายของประเทศเวียดนามและก็ลงมือไขคดีนี้ด้วยตัวเขาเองครับยิ่งมาซอกโดสืบค้นมากเท่าไหร่ความจริงอันสกปรกของคนร้ายรวมถึงความไม่แยแสของตำรวจเวียดนามเนี่ยมันก็ถูกขุดขึ้นมามากขึ้นเท่านั้นนะครับจนกระทั่งเรื่องราวบานปลายและก็ไปเข้าหูของบรรดาสื่อมวลชนซึ่งก็เป็นดั่งการกระตุกหนวดของตำรวจเวียดนามเพราะว่าภาพที่สื่อมวลชนนำเสนอออกไปเนี่ยมันเป็นการยืนยันได้อย่างชัดเจนนะครับว่ากรมตำรวจเวียดนามเนี่ยเลือกจะนิ่งเฉยกับคดีลักพาตัวและก็คดีฆาตกรรมเพียงเพราะว่าเหยื่อและก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนเกาหลีไม่ใช่คนเวียดนามครับ หากมองโลกในแง่บวกแล้วก็หาประโยชน์สูงสุดจากกรณีพิพาทนี้นะครับทันทีที่เรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยหากรัฐบาลและก็ตำรวจเวียดนามเลือกจะประกาศว่าพวกเขาพร้อมจะสนับสนุนและก็ร่วมมือกับนักสืบมาซอกโดเพื่อสืบสวนและก็ดำเนินคดีอย่างเต็มที่กับฆาตกรตัวร้ายนี้ให้ได้ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดในกรณีนี้ก็คือประชาชนนั่นเองครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นมันโหดร้ายกว่านั้นนะครับเพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลเวียดนามทำเนี่ยก็คือการสั่งเนรเทศนักสืบมาซอกโดให้ออกจากประเทศในทันทีเหตุผลก็เพราะว่าการสืบคดีของมาซอกโดเนี่ยเป็นการสาวไส้ให้เห็นถึงความเมินเฉยของตำรวจเวียดนามนั่นเองครับ ดังนั้นหากรัฐบาลและตำรวจเวียดนามเนี่ยยอมมองข้ามชื่อเสียงหรือกฎหมายระหว่างประเทศไปบ้างนะครับและหันกลับมามองที่หน้าที่หลักของความเป็นตำรวจอย่างการปกป้องสันติราษฎร์ของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขามองคดีนี้ในฐานะมนุษย์ซึ่งมีเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายหลายชีวิตเนี่ยรอทวงถามความยุติธรรมจากผู้มีอำนาจและพวกเขาก็อาจจะไม่ได้รับมันหากไม่มีตัวละครอย่างมาซอกโดก็เป็นได้ครับ สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดจากกรณีนี้ก็คือคนอย่างนักสืบมาซอกโดผู้ซึ่งยอมหักไม่ยอมงอไม่ยอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรมและก็ตั้งมั่นจะทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่ามันจะต้องแลกมากับอะไรก็ตามเนี่ยคนที่ดีจนสมบูรณ์แบบแบบนี้มันอาจจะมีอยู่ในภาพยนตร์เท่านั้น ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่หกคะแนนครับ เป็นธรรมดาของหนังแอคชั่นแนวตำรวจแหกข้อนะครับที่ตัวละครเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรจากการกระทำนอกกฎหมายเท่าไหร่นักแต่อย่างไรก็ตามบทหนังก็ยังสามารถทำหน้าที่เสิร์ฟความบันเทิงได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งในแง่ของการสร้างฉากแอคชั่นและก็การเรียกเสียงหัวเราะได้อย่างลงตัวครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่แปดคะแนนครับสิ่งที่โดดเด่นมากๆของหนังก็คือฉากแอคชั่นครับโดยภาพยนตร์สามารถดีไซน์ฉากต่อสู้ได้ดีทั้งความหนักหน่วงรุนแรงและก็โหดเหี้ยมนอกจากนี้การที่ภาพยนตร์เนี่ยเลือกจะเล่าเรื่องราวในปี สองพันแปด จึงทำให้บรรยากาศรอบข้างของภาพยนตร์นั้นมีความย้อนยุคผสมอยู่ด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับแม้ว่ามาดงซอกจะสามารถสร้างเสน่ห์ให้กับตัวละครของเขาได้เป็นอย่างดีแต่อย่างไรก็ตามนะครับบทภาพยนตร์เนี่ยก็ไม่ได้เอื้อให้เขาได้แสดงมิติของตัวละครอะไรมากมายนักผิดกันกับซนซอกกูซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเคยดูผลงานเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับแล้วก็ถูกใจในฝีมือการแสดงอันบ้าดีเดือดของเขาในทันที โดยเขาสามารถสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะเดียวกันมันก็น่าค้นหาเหลือเกินครับว่าแท้ที่จริงแล้วตัวละครนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่เรียกได้ว่าซนซอกกูนั้นโดดเด่นในทุกฉากที่ปรากฏตัวจริงๆครับ ส่วนของข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ ห้า คะแนนครับ หนังไม่ได้เน้นไปที่การสร้างคุณค่า หรือว่าการมอบแง่คิดอะไรให้กับผู้ชมมากมายนัก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับหนังแอคชั่นที่เน้นความบันเทิงอยู่แล้วครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ The Roundup เนี่ยพูดได้เลยนะครับว่ามันเป็นหนังที่เน้นขายความบันเทิงแบบเต็มขั้น ด้วยการนำเสนอภาพยนตร์แอคชั่นแนวตำรวจจอมแหกคอก ที่พร้อมจะลุยกับเหล่าวายร้ายด้วยยุทธการแบบเฉพาะตัว สิ่งที่โดดเด่นจริงๆก็คือคาแรคเตอร์ของมาดงซอก ที่เน้นอัดหนักคนร้ายอย่างถึงพริกถึงขิง แต่ด้วยความเก่งเกินเบอร์ของเขาเนี่ยมันก็แอบทำให้หลายๆฉากแอคชั่นในเรื่อง มันแอบหมดลุ้นอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าดูแค่ไซส์ก่อนจะขึ้นชกก็รู้แล้วครับว่ามาดงซอกกับคนร้ายแต่ละคนเนี่ยมันมวยคนละรุ่นจริงๆครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรก ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Roundup บู๊ระห่ำล่าล้างนรกนะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ด้วยนะครับ สามารถค้นคำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ